วันนี้มิถงจะพาเด็กๆมาทบทวนตัวเลขภาษาจีน โดยการนับเพื่อนไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆนับเพื่อนดูสิคะ ว่ามีเพื่อนของเราอยู่กี่คนคะ หนึ่งคน 一 หนึ่ง มีเพื่อนเพิ่มขึ้นมา ลองนับดูสิคะ ว่ามีกี่คน หนึ่ง สอง 二 สอง หนึ่ง สอง สาม มีสามคน 三 สาม มีเพื่อนกี่คนแล้วคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ 四 สี่ มาช่วยกันนับหน่อยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคน 五 ห้า มีกี่คนแล้วคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคน 六 หก กี่คนแล้วคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคนแล้ว 七 เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 八 แปด เด็กๆ มีเพื่อนกี่คนแล้วคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 九 เก้า เพื่อนเยอะแยะมากมายเลย เรามาช่วยกันนับเพื่อนกันดีกว่าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 十 10 เรามีเพื่อน 10 คนแล้วนะคะ เรามาร้องเพลงไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆ
一二三四五六七八九十，九十，一二三四五六七八九十，看你数字，看你数字。一二三四五六七八九十，九十，一二三四五六七八九十，看你数字，看你数字。再见。